สบายดีทุกคนสบายดีเด้อ
อย่าเจอแฮมไม่ไหว
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเกสรสาวผู้ไทย channel น้องเก๋ขออนุญาตนบมือเดียวเด้อทุกคนเพราะมือข้างนึงก็จับกล้องสิเด้
สาม
มือเบื้องนึงจับกล้องเนาะทุกคนวันนี้เราก็มาเปิดคลิปอยู่ที่บ้านธาตุดอกแก้วเมืองอาสะพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่บ้านธาตุดอกแก้วก็โตเมืองนี่แหละเฮาพาสาวนางเหมาเคิงมันเฮาสิไปกินปลาอยู่บ้านกูดแคนคือเก่ากับ
ไปสตาร์
จะเอเจอหน่อย
เด็กๆทุกคน
channel
กับหลายคนเลยทุกคนเออเฮียน้อย channel
สารโลกกำลังว่าสบายดีเด้อ
ซิเลอร์เฮ้ยทางหลังนะ
สบายดีเด้อลูกน้ำสาวผู้ไทยเด้อทีที
อันนี้
แล้วก็ผู้เลิศน้อยๆนะ
เราเล็กน้อย channel
แล้วก็อันนี้เด้
ตัวเล็กน้อย channel
อินเตอร์เนชั่นแนล
เออค่ะมาแล้วบ้างนะสไปเดอร์แมน
โอ้โหบอดแผลเยอะ
ซิเลอร์
ตอนนี้ยังสูงๆอยู่เนาะ
ขี่รถอันวิโก้ข้อยาวกันจ้ะพี่พี่ นี่ตัวนาหงเห็ดปลาถมบ้านหาดดอกแก้ว หรือว่าก็โตเวิร์งเลยแหละทุกคนมันต้องเกตไฟเห็นสิเป็นฟังคุณเป็นโรงเห็นมาให้มาทะ ยมเนาะทุกคนเนาะหลังฟังคุณ โรงเห็นเก้าซึ่งมาเอาเคิงกันอยู่นี่เนาะสิเลย นี่ทางนี้เพิ่นเปิดอยู่เธอโรงเห็นนี้ก็เลยได้มาเห็นโรงเห็นนี้เธอหนึ่งเด้มาแล้วทุกคนวันนี้สิได้เดินทางต่อแล้วเนาะสาวนาคเสื้อแดง
ได้ไปเลยเฮ้ยอ๋อเขาได้หลายเลยเฮ้ย
แกกล้องมึงดูมันเป็นไปเลยเด้ โอ้ยอินเตอร์กันยากแล้วแหละเห็นเยอะเบิ่งเนาะ
ตั้งแต่หึงคุณบ่เธอโอ้คนบักหลายหนึ่ง
ต่อคิวได้คิวที่เท่าไหร่
ตั้งแต่หึงบ่เธอว่าบ่ทันมาเอานะบ่
นะ
ฮะ ของแม่นางลูกของแม่นาง
เนี่ย
นางลงมานี่สาวนางคุณ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
หนูดาวหนูดาวพากันเดินทางต่อแล้วเนาะ
เนี่ย น้ำหนูล่าง
ไป
ไอ้บ้า
มองมองมาบ้าง
มามองมามองเอา มา มาท่านจับพวกเขารถ
ครับเนี่ย อ้าว
อ้าวยากแล้ว
อ้าว ได้แล้ว
ว่าที่ชื่อมามองอ่ะคนขับรถเป็นน้าบ้านน้องเกหูเราไม่ค่อยได้ยินคน ตามใจเนาะ
โอ้เฮ้ย มานั่งรัก
จังเด้อ
นั่งตักก็ได้ประเทศ
แล้วของขวัญมานั่งสั่งมาอู้ว้า
เอากล้องมาเถอะ
ดีใจดีใจ
ของของแม่ยอดสี่ลูกของแม่ยอดสี่มันห้าแล้ว
เฮ้เรามาได้นะถ้ามันอยู่กรุงเทพเนี่ยขับรถไปนี่
ย่อย่อ
สิเลอ
เรื่องกล้องนะน้องจะลูกน้องนี่กล้องนะ
สิเลอดูบ้างเนี่ย โอ้ มันเป็นสร้อยนะนี่ เป็นสร้อยเงิน
ได้แล้วนะ
ใส่ใส่บ้างเออยอดเธอเฮ้ยนะลูก
ได้แล้ว
หน่อยก็ได้ก่อน
ส่วนใหญ่
หมอเอานะเอานะเอาทางหลังเนาะ
เอานั่งนั่งเอาเลย
เอาทางหน้าหมอลุยฟ้า เออเป็นกล้องของขวัญนี่แหละ ว่านาฬิกา หมูทั้งเต็งดีเจ้อ
โอ ยน่ะ
ฮะ
นี่ออกมาหน่อยยอด
เดี๋ยวนี้
ได้กันแล้ว
ร้อยห้าได้เลยลูก
แม่
ร้อยเงินเดี๋ยวเถอะ
เออ
เขาลอยเราซื้อเลย
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดพัน
ร้อย
เออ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 
เฮ้ยสิมันน่ะ
เดี๋ยวมันก็ดีเลย
ท้องอันนี้นะ
ต้องอะไรบอกเออ
ซิเลอร์รุ่นเบื้องอีกตัวที่สามกล้องที่สามป่ะ
งามเนาะโตแล้ว โอ้นี่
ตัวแตกกับเบิ้ง
ได้คนละอัน
แล้วก็ของขวัญนะ
น้ำอีร้อยนี่ เยี่ยนหนึ่งก็
เออต้องไป
เขาเขาให้ทางอ้อยี่ผีเลยห้องหมออันนี้จะเป็นห้องหมอด้วยทุกคนห้องหมอเมืองอาสะพรเพิ่นกำลังสร้างใหม่นะ โอ๊ยตายตายบ้านเมืองเอ้ยท่าค่อยในอัญญาณเลยโอ้
ได้กินว่าได้กินมะม่วงก็ไม่ได้กินแล้ว
มือเอาเอาเอาไอ้สันไอ้สันมา ตัวประจับบ้าง
ฮะ
เส้นทางที่ฝัน
ต้องต้อง
สายนี้ยังอีกยาวไกล
ต้องส่งมาแล้ว
สองน้ำเดียว เอาเอาเอา
โอ้โหขวานนะได้เหรอ
มีแต่ผู้สาวทำไมป้าหนึ่งสาวสองสาวสามสาว สี่สาวห้าสาวหกสาวเจ็ดสาวแปดสาว
ไม่ได้ไม่
สาวน้อยทั้งหมด
เอาจากน้ำเลย
เธอนี่เล่นน่ารักค่ะลูก อันน้ำออกกับจ้ะ
แค่พยายามอยากโอ้ โอ้ยก็พอแล้ว
ย่านได้ทุกคนย่านญี่ปุ่น
น้ำน้ำน้ำ
น้ำน้ำเบิ้งน้ำเลยเต้อ
พ่อแล้วบ้าง พ่อหน้าแล้วบ้าง
เอาเดี๋ยวเบิ้งไม่น้ำนะ
โอ้
น้ำไหล
ใครไปเปิดถ่ายที่ใหญ่ที่สุดเลยทุกคนอยู่เมือง อ่อนมาเยอะ
นานถือนานถือ
ระวังดีๆระวังดีๆลูก
นอนละ
อ่า
แม่หมดแล้วหมดน้ำแล้ว
มามามาก่อนมันมีจะได้
ก็จะมาละ มือหนาวน้ำน้ำ
เขาสีแสงแน่นะ
ไปไม่ไปอัดป้าอัดป้าไปเลย
เป็นทางฟ้า
โอ้ อัดปะอัดปะพี่น้องอัดปะอัดปะ เป็นเด็กกับลูกเบิ้ง โอ้ยเคยเห็น มันเนาะ มันไม่เคยเห็น มาตอนนั้นก็โหมันโหนะมันชัดงงงงงมันมันมันไปซื้อมาทางเลยเนาะ แก่ตา ตามา มามา ว่าเนาะ
ตอนนี้มาหอดบ้านพักขยาทุกคนพักขยาหนองเด้อแล้วก็จังแล้วก็กุดแค้นเนาะ
แล้วไปเข้า
ไปนะ
ไป พันรถนะ
พักเรือโซ่ทางซ้ายก็ได้
มาเด้อ
เข้าก่อน
มาโม่เด้อมาเด้อ
ยังจังเข้าเข้า
โม่โม่
เข้าเข้าก่อน
อ๋อดีก่อน
โต๊ะ โต๊ะโต๊ะ
พอแล้ว สองนิ้วสองนิ้ว
สามนิ้ว
สามนิ้ว
สี่นิ้ว ห้านิ้ว
แตงโมแตงโมแตงโม
โอ้แทง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะ จะเม้นเฮฮาปาร์ตี้ครั้งนี้สาว นั่นแหละนี่ค่ะ
บ่เราจะคือโซ่นะ บ่เราอยากไปโซ่ข้างนั้นเลยบ่
อันขับไปทางซ้ายนะนะบ้าขับไปทางซ้ายโลด
เอาไปนี้ โซ่บ่เราห้ามไปข้างนั้น โซ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะ นี่แตงโมอยู่บ้านพักขยาทุกคน
ว้าย
มาไปเลย ฮะ เออสาวพันมันเยอะเติบได้
โอ้มันก็อีกอ่ะ
เออย่าแล้วยันทางรถเขามาอู้มาถึง สาวพันกี่มาเยอะคักอะไรทุกคน
เอออยู่อะไรมาปากกระแดงเด็ก
อ๋อตุ
เจ้ามานั่ง
มันหลายบอแม่เดี๋ยวนี้นะ
มันมันมันร้ายไม่เอาค่ะเอาเอาถือเอาขาย
อ่า โอนก่ายได้บอเอาอยู่ของเงินสดนำจาก ให้ทุกคนมาสาวพันนะ หลายเยอะพร้อมปอเลขพร้อมตินี่ คนเอ้ย เป็นลายเลขอีเนาะแปดนี่ ศูนย์แปดก็มีทุกคนนี่ เลขแปดศูนย์แปด
เอาเหล็กก่อนต้องเสือเมื่อซื้อเมื่อแล้วสูตรเหล็กคนเท้าแท้
<laughs> รถก็กำลังมาอีกคนนะ สาวๆเบาๆเอาแล้วบ่มานั้นแล้วบ่
เนาะ
ฮะ เออสาวพันมันเยอะเติบได้เออย่าแล้วยันทางรถเขามาอู้มาถึง
โอ้มันก็อีกอ่ะ
สาวพันกี่มาเยอะคักอะไรทุกคนอ๋อตุมันหลายบอแม่เดี๋ยวนี้นะอ่าโอนก่ายได้บอเอาอยู่ของเงินสดนำจาก
เอออยู่อะไรมาปากกระแดงเด็กเจ้ามานั่งมันมันมันร้ายไม่เอาค่ะเอาเอาถือเอาขายเอาเหล็กก่อนต้องเสือเมื่อซื้อเมื่อแล้วสูตรเหล็กคนเท้าแท้
ให้ทุกคนมาสาวพันนะ หลายเยอะพร้อมปอเลขพร้อมตินี่ คนเอ้ย เป็นลายเลขอีเนาะแปดนี่ ศูนย์แปดก็มีทุกคนนี่ เลขแปดศูนย์แปด <laughs> รถก็กำลังมาอีกคนนะ สาวๆเบาๆ เอาแล้วบ่มานั้นแล้วบ่ ไปนะทุกคนได้ละ
ทางนี้ก็เศร้าบ่ล่ะอันนี้ก็เศร้า
เออทราบพูดกันนี่แหละ
นี่คือแบบนี้
ตัวเล่า
เด้อมา
ก็เยอะอยู่ไหน เอามาเลยลงมาเอาละซะเป็นก็ได้อยู่
ซื้อไปไข่มุกมาจังมาหนึ่ง
ตามเจอ
เอาหน่อยนึงนะไข่มุก
ลงมาเอา
เด้อ
แท็กโน่ยเนาะ
เอาเพื่อนเราที่ได้นะ
กล้ากล้า กล้า ว้าว
โอ้ เป็นยังไงก็ นอนแล้วไป
อันนี้ก็เลี้ยวทางนี้นะทุกคนมันแค่ เลี้ยวซ้ายฝั่งนี้เลย อันนี้ไปบ้านปูดินอันนี้ไปบ้านแอน
สาวหลาน สาวสาวลูกตีนหลาน
หน้าพันหน้า
นี่ใกล้ใกล้สีฮอดเป้าหมายแล้วนะคิงอนเนาะ
แม่
ทำหรือปะ
อันนี้นี่ ทางนี้แหละต้องลงไขประตูกันแล้วนี่
ต้องไถ
ต้องคิงอน
หายใจแค่ลูกแล้ว
นี่คนบอนที่เขาสีมากินป่าทุกคนคนนะ นี่นี่นี่ทางนี้จ้า เลี้ยวซ้ายจ้า นี่นี่นี่จ้า
อ๋ออ๋ออ๋อแม่จะได้อ่ะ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 
แฮมมาทุกคนในมือนี้นะแฮมแบบแฮมมาเหลือหล่อเลยนะ แล้วกระท่านย่างอยู่บ้านนอกกินส้มเลยนะ
ฮัลโหล
อ่า เอาไข่มุกไปลิ้นลงอย่างตาแดดเนาะ
เป็นยอยาก
ลงอย่างตาแดดเนาะร้อน จอดโฮมผู้เด้ย
ที่ลงไปหาใครลูก
ผู้ห้าบังจอดอยู่
ลูก
ยอดแม่ยิ่งกว่าบุญยอดนะ เล่นผู้เดียว
แฮมคักอะไร ในที่สุดก็ฮอดเป้าหมายแล้วทุกคน รถ รถถีบโอ๊ย โตไปเซอร์
เอานี่
ยาวละ
อ่ะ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  เจ้าแม่เจ้าแม่
เบรกเบรกเบรก ไม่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 อืมนี่ทุกคนฮอดฮอดจุดหมายปลายทางเป็นที่เรียบร้อยเนาะ มันกุดแคนเมืองอาสพรแขวงสะหวันนะเขต
ได้เฮิร์นแม่แค่วนี่
นี่มาฮอดแล้วจ้านะน้องเก๋ นี่นะอุ้มผู้น้อยอยู่
แม่พี่เพิ่งกล้องดูลูกเพิ่งกล้องดู
ผู้น้อยเนาะอันนั้นก็ละ
บ่ได้เอาเกือบมาซ้ำบ่เกือบกันต้มนะเกือบอัน
น้องคือกันทุกคน เดี๋ยวไปพอกันใหม่ลงหนองนะทุกคน อีพีต่อไปเด้อจ้าฝากติดตามรับชมเด้อ
หมอนนั่นนะล้านนะลงไปก่อนลงไป อืมฉันได้